สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาไปดิ
สวัสดีค่ะ
พบ
พบกับพวกเราช่อง
Official ค่ะ
เย้
วันนี้กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีนะคะ
สมศักดิ์ศรีใครวะ
สมศักดิ์ศรี <laughs> ห่างหายไปนานไม่เจอกันแบบสามคนนานมากวัน่นี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย
ใช
เสียเวลา
เวลาเข้าเรื่องเลย
เพราะเรารีบมาก
เออ
เพราะว่าตั้งเยอะมาก
เพราะวันนี้คอนเทนต์เราเยอะ
แย่งกันทำไม
ไม่เป็นไร
<laughs> โอเคก็วันนี้นะคะ เมื่อตอนสี่โมงเรามีแจ้งเตือนใน Weverse
อ่
มี
ว่า
อ่า
า
มีแบบว่า อันที่เรารอคลิปใหม่ที่เรารอมาเนิ่นนาน
คลิปใหม่มาแล้วนะอืม
อ่า
จาก วาย จี มันพีรีพีลั่นอยู่นานมาก
อืม
วันนี้มันปล่อยแล้วค่ะ
มัวจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
นะคะกับเพลง Bomb เวอร์ชันเป็นแบบ Kaboom ver ก็ไม่รู้ว่า Kaboom ยังไง เพราะว่าตอนที่มันปล่อยเป็นแบบ teaser สั้นๆออกมา มันคือเพลง I Want Your Love อะ
อืม
มันคนละเพลงกันนะแบบ คนละ bomb คนละบูมอะ
ดูดูดูเลยดูเลย
งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อย่าพูด อย่าพูดพร่ำให้เสียเวลา
อย่าพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา
นะอเจ้าหนาไป
ไป เท่นะทำไมคนนี้ไม่ทำ เอ็ม วี โปรโมท
กระบุม
เออ
มันคือ Kaboom ver
คาบูม
ได้ยินเสียงปะสวยจังคนดูอยู่อะ
โอ้ยพระเจ้าโอทำผมดี
เปิดเสียงได้ปะ
เปิดเปิด
หาย
ต้องกด F หนึ่งนะ ไม่กดกด F หนึ่งค้างไว้นะกด
อ่ะชิบหายเพจพัง
ดูลูกคอเขาเถอะ
มึงเป็นการเรียนที่เงียบมากนะ
วู้
เอ้า
เป็นภาษาอังกฤษ นี่ไง Kaboom
ปาราปิปัมปัม
เป็นไงล่ะ แยกมือเป็นไงล่ะ หูยองอูหล่อ
ทรงนี้หล่อมาก
มาก
เมื่อไหร่ซีรีส์จะเข้าหรอ
การขำนี่
โอ้โห
เฮ้ยอย่าบอกให้คนอื่นรู้ดิ
รู้เลยว่าเมนใคร ตรงนี้ฮารุโตโระ ฮารุโตโระของพี่
สร้อยพี่ซอกอะ
เขาก็ทำขากูรู้
เฮ้ย เพลงอาซาฮิโอ้ย
เพลงนี้อาซาฮี
ไอ้นี่เยอะใช่เราจะ
airtime เยอะ
ใช่ เป็นคนเปิดด้วยแล้วก็อยู่ระหว่างเพลงก็เยอะ
มาเขิน ทำไมทำอยู่ เอ็ม วี โปรโมท
โอ้ย
พูดถึงได้
ถ้า เอ็ม วีทำได้ดีกว่านี้สักครึ่งนึงนะ
มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว
น้องหมูลูกแม่
แม่มือเลย
วอนโดน
อืม เดี๋ยวตักขึ้นมา
ไม่ไม่ได้ยินเสียงพวกเราปะวะ
ได้ยิน
อ่ะเหรอ
ต้องตะโกนเลยไหมหรือยังไง
แล้วไงต่อคาบู เอ้า
โอ้ยแจนแบสเทิลด้วยอ่ะ
เป็นสิ่งที่กูถนัดที่สุดเลยวายจี
นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่มันเอามาตัดเป็น teaser ตอนแรก
<laughs>
โอ้โห เนี่ยตัวตึงตัวแดง อย่าทำแบบนี้นะ
เราก็ตัวตึงเหมือนกัน
มันจะเจ็บ
เออ
เฮ้ย อุ้ยฮารุโตะ popping อ่ะ
เลิศเลิศเลิศ ขอหมวกได้ไหม
เฮ้ยนี่ของจริงของจริง
ชอบอ่ะ
ตัวตึงเทนเซอร์ อุ้ย
ข่าวที่มันรายการที่มัน cover เป็นเป็นไออาซาฮิอะ
อ๋อ to match to match
เออ ใจหยอก
แต่โดยองหล่อขึ้นแบบ
มากมาก
ทุกวัน
แล้วดูเขาดูไม่ผอมมากแล้วอะแบบเหมือนเมื่อก่อนอะ
ใช่ หูหู
การบัดหน้าไปเลยจ้ะ
คุณซยูทำผมสีนี้เหมือนผู้หญิงแล้ว
เอะ <coughs> ตอนนี้ชุดนี้น่ารักจัง แอนทำเขาเยอะจริงเพลงเนี้ย
เฮ้ย
เยอะมาก
เฮ้ยนี่ไงเขาเป็นพระเอก เอ็ม วี
เออเขาเป็นพระเอก
แล้วดู อาซาฮิก็คืออาซาฮิอ่ะ
ไม่หลุด character แล้วดู <laughs> ขาน้องจะหักแล้ว
โอ้ ย ต่อไปมันจะเป็นเวอร์ชันแบบ
เออ
Voice Dance Performance
โอเคเราไปเวอร์ชันที่สองก่อนเลยนะคะทุกคน
เราค่อยพูดแล้วเราเราไปขั้นพูดทีเดียว
ก็คือไม่ขั้น ก็คือไม่ขั้นเลยไม่มีอะไรให้
ไม่ทันไม่
ไม่ไม่มี
แบบใส่ ลืมกันรีบเกิน
เดี๋ยวพูดทีเดียว
เดี๋ยวพูดทีเดียวจบ
จะได้แบบว่ามีมาเออ
ไปต่อ เอาแบบกระแทกจิตใจให้มันที่สุด โหแล้วตัวก็แค่นั้นแล้วก็อุ้มน้อง แล้วน้องก็ตัวเบลเลอร์ กูว่าเสื้อตัวนี้มันทำขาย เชื่อกูสิ
ชัวร์
ทั้งตัวในทั้งตัวนอกเลยดูดิ
เมิร์ดคอนบูธเหรอ
อย่าพูด อย่าพูดถึงเรื่องคอนนี้ เนี่ยกูขายแน่
น่ารักจัง เอ้ยทรงผมเขาเปลี่ยนเลย
อืม อ่ะทุกคนเต้นตาม
ไป
เฮ้ยแล้วทำไมหลังกล้องเต้นตามอะ
เวิร์ดบูม
หมู ชอบผมแบบทรงแบบประมาณเนี้ย
เอออันนี้น่ารักมาก
ชอบทุกทรง
อันนี้น่ารักมาก
เล็กของแม่
ๆใช่ค่ะ
อืมจองอูจองใจพี่ชน
เจ้าอูนี่เขาแบบว่าเหนือเมนทุกคนจริง ฉันชอบแบบความแบบว่าสร้อยคงเอ้ยแบบไอ้เนี่ยผ้าพันคออะ
ชอบเกินแก
ผู้ชายในฝัน
เก็บอาการบ้าง
ถึงกับวืด
หล่อลื่น
พี่ซองนี่เขาคงความแบบว่า item เยอะจริงๆนะ
อะอันนี้อันนี้หล่อ
ใจยอกหล่อ
อยู่แล้วเออ
สุด
แต่คนที่หล่อขึ้นทุกวันทุกคืนคือโดยอง
ๆโดยอง เออ
แกเป็นไรอ่ะ
จองอูหล่อจังวะแก
อืม ผมสีนี้น่ารักมากมังมูชน
น่ารักมากๆอ่ะ
โอ้ ชอบผมทรงนี้มากๆเลยอ่ะ
น้องเปลี่ยนธงด้วยอ่ะ
ผมน่ารักมากเลยอ่ะ
มาริโอ ซูเปอร์มาริโอ
เด็ก
เต้นรองเท้ารองเท้าแตะนี้อยู่แม่ซื้อให้
ๆไม่มีเงินแล้วซื้อบัตรคอนหมดแล้ว
อุ้ยก็พูดไป
เขามี dance battle
Special Edition
โอ้โห
<laughs>
ป้าแกก็
โอ้
อืม
โม
โอ้โห
อะไร นี่
อุ้ย
วิน่ารัก
เจอกันเยอะเจอกันเยอะอ่ะ โอ้ยเจยองน่ารักว่ะ
อะไร
ก็น่ารักอ่ะ
โอ้โห เก็บอาการหน่อย
อันนี้คืออะไร อุ้ยหัวใจเต้นตึก
ตุ้ม
บูมเลย
ตุ้มบะระบาบะ เออเจยองน่ารักว่ะ รักว่ะ
คุณแม่ลักษมีคะ คุณแม่บอกไปต่อคิว เล็บซ้ำ
อืม
<laughs> เขาเป็นรูปหัวใจเหรอ แบบกระจายออกมาเป็นหัวใจหรือวงกลมน่าจะหัวใจ
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
อุ้ยเนี่ย
เขย่าไข่ไหมเอาไม่
พี่ซอก
ปล่อยไปเลย
ไปเลย
เราถึงปล่อยไปเลย
เรื่องของแกแกจะนอนก็เรื่องของแก
อุ้ยหล่อเวอร์
เพลงนี้หล่อ
อุ้ย
แต่ก็ยังเป็นเอ้ย น่ารักอ่ะโอเค จบไปแล้วกับสองเวอร์ชันนะคะโอเค เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน
ในฐานะนี่เสียงดังขึ้นมาเชียว ในฐานะที่ เป็นทึมเมทท่านหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกปลื้มปริ่ม ยินดียินใจกับความสำเร็จของน้องๆในวันนี้
ได้มีคอนทงคอนเทนต์ออกมาให้ได้ดูกันอืม
แบบ มัน มันเป็นคือจริงๆอะมันควรออกได้ตั้งนานมากแล้วตั้งแต่แบบ
เพลงมันนานมากแล้วนะ
ตั้งแต่เพลงมันออก คือมันควรจะออกในช่วงที่เพลงมันกำลัง mass ที่ทุกคนกำลังถามว่าเฮ้ยเพลงนี้มันคือเพลงอะไรเพลงนี้มันติดหูมากนะมันควรจะออกตั้งแต่ตอนนั้น
อืม อืม
แล้วแต่ตอนนี้กระแสมันเริ่มซาแต่ว่าไม่รู้ วาย จี คิดอะไรพูดไปก็จะหาว่าด่า เดีย วาย จี ขอทำก่อน
ก็ด่า
<laughs> นะ
เราจะเดียเราจะเดียตลอดไม่ได้
เราจะเดียวาย จี ทุกคลิปแบบเดีย วาย จี นะเนี่ยเข้าใจปะคือแบบคือเราด่า วาย จี ทุกสี่ทุ่มอ่ะ
เราด่า ว วาย จี ทุกคลิปที่ react ศิลปิน วาย จี
เออ
งงมาก
ยกเว้นอักมิว
เออ
นะก็คือรู้สึกว่าอันเนี้ยมันดีมาก
อืม
มากจริงๆนะในแบบตั้งแต่ติ่ง TREASURE มาตั้งแต่แบบแรกๆ
อืม
เอ็ม วี นับว่าเป็น เอ็ม วี ไหมอันแรกอะ
อืม
ไม่
เวอร์ชันมันคือมันก็คือเหมือน
คล้ายๆแดนซ์อย่างนี้หรือเปล่า
เหมือนเป็นเอ็ม
มัน
วีแยกแบบเพลง B-side track อะไรประมาณนี้แหละ
มันก็เอออะไรเงี้ยเออนั่นแหละรู้สึกว่าดีแด
อืม
dance performance ก็ดี
อืม
แบบทั้งหน้าผมพ็อป
คือทำเออ เออ
ฉาก
อืม
ต่อให้มันเป็นแบบในสตูก็รู้สึกว่าดี
คือทำดีกว่า เอ็ม วีแต่โปรโมทจริงๆอ่ะ
อืม เอ็มวีแต่โปรโมทจริงๆคือหรือว่าเขาคนละทีมกันวะ
ก็ไม่รู้ก็ต้องรอดูต่อไป
ไม่งั้นก็ไล่มันออกค่ะไอทีมที่ชอบทำเพลงไตเติ้ลอ่ะ
ก็ชอบชอบตรงที่รู้สึกว่าพอมาเป็นเวอร์ชันแบบเนี้ยมันดูง่ายแล้วก็แบบว่ามันได้โฟกัสศิลปินจริงๆอ่ะหมายถึงว่า
อืม อืม
เออมันได้เห็นอ่ะ
คือคือมันเป็น เอ็ม วี เป็นเพลงที่มันน่าจะตกคนนอกด้อมได้เพราะมันเคี้ยวง่ายมันกลืนง่ายมันย่อยง่ายแต่
ได้เยอะ อืม
เอ็ม แต่ วาย จี ไม่ทำ
เพราะว่าเพลงมันเพลง
มันสไตล์เดียวกับดาราลีอ่ะ
เพลงใช่คือมันเป็นตั้งแต่ดาราลีที่แบบว่าโอเคพอจิกจินออกถามว่าจิกจินดีไหมดีนั่นมันคือเพลงชาติ
อืม อืม ดี
TREASURE จิกจินอะแต่แบบดาราลีก็โอเคแม
ใช่
mass อยู่พักใหญ่
อืม
แต่ก็กว่าจะได้ทำแบบ rock ver ออกมาแล้วพออันเนี้ยพอเป็นแบบ
ใช่
comeback reboot
อืม
reboot จริง reboot เกิน
แต่หมายถึงว่า reboot ค่ายมึงอ่ะก่อนเลยอันดับหนึ่ง
reboot เกิน นะคือแบบว่ามันก็แบบไอตัวโบนาโบนาก็คือตอนแรกๆก็แบบงงแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ
อืม
อืม
ก็ยังไม่ได้ love เอ็ม วีเท่า
ก็ยังงงอยู่
คือเอา
<laughs> ปัจจุบันก็ยังอยู่ยังงงอยู่
คือเอาจริงๆแบบ TREASURE เวลา come อ่ะเขาจะมีเพลงหนึ่งที่แบบมัน
อืม
ตกคนได้ย่อยง่ายแล้วก็
ใช่
มันควร
แบบติดตลาดแต่
แต่พอเหมือนกันจะขึ้นแล้วคือบ่าวไปหายไปหายไป
หรือว่าเขากลัวแบบไอ้นี่วะหรือว่าเขากลัวแบบ TREASURE ตีกันเองในชาร์ต
ตีทำไม
หรอ
ไม
ก็จะมาตีกันในชาร์ตมันจะสนุก
่ อืม
นั่นแหละแบบมันน่าจะคือจากใจคือมันควรที่จะปล่อย
อืม
ตกคนนอกด้อมนะช่วงที่แบบคนใน
อืม
TikTok อ่ะ
อืม
ก็
อืม
อืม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 ใช่ใช่
เอาเพลงนี้มาเล่นแบบเยอะมากอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเพลงที่แบบว่าใช้ได้หลายโอกาสอ่ะอืมคือ
อืม
TREASURE แบบไม่ได้อะไรนะแบบว่าคือมันกำลังจะแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อือหือ
มันก็จะมีอะไรสักอย่างเออ
ชอบเบรกอ่ะ
อืม
ชอบเบรกตัวเองคิดว่าแบบว่าไปแล้วไม่สุด
เหมือนน้องวิ่งกำลังจะพุ่ง
อืม
วาย จี แบบเอาห่วงแบบโยน
ดึงกลับมาก่อนแป๊บนึงกลับมานั่งคุยกันแป๊บอย่างเงี้ย
อืมเนี่ย
นะ
คือแบบกำลังจะแบบโอ้เพลงนี้กำลังจะโอ้โหแต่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 ฮู้ไปแล้วอย่างเงี้ย
เออแบบตอนที่คนกำลังหาเนอะ
ใช่แล้วตอนที่เขาต้องการกันมึงไม่โปรโมทแต่พอเวลานั้นมึงสึก
เสียดายตกช่วงนั้น
ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อเลยนะ ถ้าเวลาเราแบบ react ศิลปินใน วาย จี แล้วแบบเออคือจริงๆแล้วศิลปินดี
อือหือ
อืม
แต่อื่นๆที่ค่ายทำให้ศิลปินมันไม่ดีไงทุกคน
อืม
อืมนั่นแหละ
แต่ว่าแต่ว่า TREASURE เขาก็รัก วาย จีของเขา
อืมเขาก็รักเราว่าไม่ได้เพราะพี่จีฮุนรักรักใครยิ่งชีพ
อืม เขารักมากเขารักเขารักค่ายนี้มากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
เออ
เราก็ไม่ได้ไปอยู่เป็นใต้เตียง วาย จี อะเนาะแต่ก็แค่แค่
อืม
แต่ในฐานะผู้บริโภคอะแค่นั้นละค่ะ
มอง ไม่ใช่ ก็มีสิทธิ์ด่าค่ะ
ในฐานะผู้บริโภคเราก็แค่รู้สึกว่าเออทำไมคุณทำกราฟิกทำงานทำ
เออ ใช
เอ็ม วีออกมาดูถูกคนดูจังวะมึงคิดว่าแบบเราแค่ติ่งไปวันๆชอบคนไปวันๆเราไม่ดูองค์ประกอบอื่นหรออะไรอย่างเงี้ย
่ อืม อืม อืมใช่
แค่นั้น
ก็
ฉันยังอยู่กับเธอก็เพราะมองเท่านั้น
ล่าสุดออกไอ้นี่ด้วยนะ Lucky Door
อืม
อัลบั้ม หนึ่งครั้งออกอัลบั้มหนึ่งครั้งขายการ์ดตลอดไป
อย่าให้เห็นนะว่าทำเสื้อขายอ่ะ
<laughs> ขายแน่
มาแน่ฟ้าขาว
ไม่มีตังค์ซื้อแล้วไม่มีตังค์ซื้อแล้วแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่กำลังจะจัดคอนเสิร์ต
อ่าใช่
อ่ารี
debut ที่เกาหลี
แล้วก็ขาย
บูท
ด้วย
บัตร
อืมเย
ขายบัตรค่ะบัตร
สามวันหมด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ
้ ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของน้องๆอืม
ขอให้ขอให้แฟนเกาหลี
รักและเอ็นดู
รักแล้วก็เอ็นดู
รักเอ็นด
เยอะ
น้องแล้วก็แฟนอินเตอร์ด้วย
ู ก็ที่มีอยู่แล้วขอให้มากขึ้นมากขึ้นยิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยขอให้ได้แบบว่ามีโอกาสได้แบบขายงานในประเทศแล้วก็ได้ไปต่างประเทศได้ไปออกคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นที่น้องๆอยาก
ขอให้มากขึ้นขึ้น อืม ใช่
ๆดีอ่ะวาย
อยากท
จี อ่ะกูจองเจ็ด
แล้วก็
ำอืม
อย่าลืมเอ่อมาไทยด้วย <laughs> นะคือแบบกดบัตรไม่ทันพยายามแล้ว
ค่ะก็ ก็ถือเมที่ไทยก็ จำนวนมหาศาลที่รออยู่
ใช่
เออ
กดบัตรไม่ทันพยายามแล้วก็เลยเปลี่ยนไปคอนเสิร์ตอื่น
อืม อืมนั่นแหละก็ยังไงเดี๋ยวก็มาแหละถึงเมย์ทุกคนก็เตรียมเงินเตรียมใจรอไว้แล้วกันเตรียมนิ้วให้ดี
<laughs> นะคะ ใช่เตรียมเน็ตด้วย
อืมเติมเตรียมอินเทอร์เน็ตเตรียมอะไรไว้
นะ ก็ยังไงก็อย่าลืม
แล้วก็สวดมนต์เยอะๆให้ได้ผู้จัดดี
สวดมนต์
ทำบุญตอนนี้ไว้เยอะนะคะเพื่อเติมแต้มบุญของทุกคนนะคะ
<laughs> นะคะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไล
ๆกด
กด
ค์นะคะ
แชร์
แชร์
แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้
เนี่ยถ้าทุกคนแบบว่ากดติดตามกดเม้นต์กดแชร์ของเราก็คือเป็นการเติมบุญอย่างหนึ่ง
<laughs> หรอ
ทำบุญกับเราก็ได้บุญเหมือนกันเพราะว่าเราก็แบบว่าเผยแผ่เผยแผ่น้องๆให้ทุกคนรู้จักไง
หรอ พูดอะไร ทำบุญอะไรก่อน
ทำบุญอะไรวะ
นี่ถือ
ทำบุญกับพวกเราไง
นี่ถือไปทำบุญทำทาน
อ๋อ
เออทำทานทำทานทำทานกับคนคือดีที่สุด
เลยดิ
นะคะก็
อืม
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าบุยบุย
บ๊ายบาย บุยบุย
Hey, can you hear my heartbeat? My heart is like boom, ba da bee bam bam, throwing my heart.